สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้จะมารีวิวน้ำหอมตัวแรกของบ้าน Elizabeth Arden เลยค่ะ กลิ่นที่โด่งดังของเขานะคะ White Tea ค่ะ กลิ่น White Tea นุ้ยได้ sample มานะคะ ข้างในกระดาษก็พรีเซนเตอร์ดาราที่โด่งดังน่ารักนะคะ กลิ่นนี้ request โดยน้องกุลวดีและน้องฟาติโมนะคะ โอเค คิดโดย Perfumer นะคะ เป็น co-founder ของแบรนด์นี้ด้วยนะคะ ก็คือคุณโรดริโก ฟอเรสโร แล้วก็กิลาม ฟลาวิจนี <laughs> แคโรไลน์ซาบานะคะ inspiration ก็แน่นอนก็คือ white tea ชาขาวค่ะ โอเค เดี๋ยวนุ้ยจะลองดม คืออาจจะไม่ค่อยแฟร์นะที่จะเปรียบเทียบ แต่ว่านี่คือกลิ่นชาเดียวที่มันดูใกล้เคียงที่สุดแล้วนุ้ยมีนะคะ แล้วนี่ก็มีความรู้สึกก็คลับคล้ายคลับคลาหน่อยๆ เขาต้องการให้เป็น white tea ชาขาวที่มีความโปร่งสบายเหมือนนั่งอยู่ริมทะเลจิบชาเหรอ มีไอริสด้วยน่าสนใจมากๆนะคะ โน้ตนะคะจะมีส้ม sea note ก็คือโน้ตทะเลก็คือให้ความรู้สึก relax นะนึกคิดว่าทะเลเวลาเรานึกถึงมันก็จะใสๆเนาะ Clary Sage นะคะ แล้วก็เฟิร์นเฟิร์นก็ใบเฟิร์นเขียวๆนะคะ Middle note จะเป็น white tea ชาขาวค่ะ แล้วก็ mate tea mate tea เนี่ยที่นุ้ยเคยดมผ่านมานะคะ ที่มีอยู่ในน้ำหอมอะไรนุ้ยลืมละอ๋อมีอยู่ในเดี๋ยวก่อนนะ ของ Tiziana Terenzi เขาก็จะเปรียบเทียบกับ Creed Silver Mountain Water เหมือนกันลืมชื่อแต่เดี๋ยวนุ้ยจะโพสต์ลิงก์ไว้นะคะ แล้วก็มีอยู่ใน Louis Vuitton อันนึงเหมือนกัน รู้สึกจาก Cactus Garden ก็จะมี mate tea มันก็จะแบบออก herbal ชาแห้งๆ เหมือนชาเก่าในความรู้สึกนุ้ยนะคะ แล้วก็มีไอริสจะกลิ่นออกลิปสติก cosmetic สำหรับเพื่อนๆที่นึกถึงไอริสไม่ออกนะ ไปยืมลิปสติก แฟนมาสำหรับผู้ชาย หรือว่าลิปสติกตัวเองแล้วลองดมดู มันจะมีความเป็นแบบเคมีหน่อยๆอ่ะในความรู้สึกนุ้ยแล้วก็ออกแนวพลาสติกนิดๆอะค่ะ base ก็จะมี exotic wood นะคะ คือไม้ tonka ambrette ก็คือเทียนชะมดก็เป็นมัสจากพืชนะคะ แล้วก็ amber นะคะ กลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเบาแบบสะอาดอะเหมาะกับเมืองไทยหน้าร้อนมากๆเลยอะเมืองไทยก็ร้อนอยู่แล้วเนาะจะไม่เหมาะกับที่นี่เท่าไหร่ในช่วงที่อากาศเริ่มเย็น เพราะว่ามันจะไม่ค่อยได้กลิ่นละอย่างวันนี้อากาศเริ่มเย็นเริ่มไม่ค่อยได้กลิ่น คือต้องสเปรย์เยอะนิดนึง เป็นส้มที่เบามากๆไม่ได้ส้มจ๋ามันเป็นเหมือนกับส้มผสม citrus มะนาวอะไรเงี้ยค่ะรวมๆแล้วก็มีดอกไม้เบาๆกลิ่นออกแนวคล้ายๆกับชานี่ขอดมอันนี้นะ มันจะมีความเป็นชาที่คล้ายๆกับในนี้อยู่ค่ะ แต่ขณะอันนี้ถ้าเกิดใครเคยลองดมเนี่ยจะรู้ว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเบาสบายนะ White Tea นี่เบาเบากว่านี้อีกเท่าหนึ่งอะค่ะ มันจะมีโน้ตชาคล้ายๆกับอันนี้อยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะมีความเป็นส้มผสมกับมะนาว อาจจะรู้สึกถึงความเขียวหน่อยๆ sea note มันอาจจะทำให้รู้สึกแบบ เกือบๆจะคาวแต่มันยังไม่ได้คาว มันจะเป็นอารมณ์เหมือนทะเลอะกลิ่นไอทะเลเบาๆเบามากๆเลยอะค่ะ แต่ว่าชาเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ราคาดีมากๆเลยก็คือจริงๆแล้วถูกกันแหละ 30 ml 26 เหรียญนี่ราคา retail นะคะ 50 ml 42 เหรียญและ 100 ml 56 เหรียญก็คือราคาจับต้องได้ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง safe อะค่ะ ไม่น่าจะมีใครที่ไม่ชอบอาจจะออกแนวเฉยๆมากกว่า พอทิ้งไว้สัก 2-3 นาทีนะคะ คราวนี้จะมีกลิ่นเป็นไอริสหน่อยๆ แต่น้อยมากเลยนะนุ้ยคิดว่าสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับกลิ่นไอริสอาจจะไม่ได้รู้สึกด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นไอริสนะคะ เราต้องการความเป็นชาที่ชัดกลิ่นชาสบายๆ ออกแนว floral แล้วความเป็น citrus เนี่ยช่วงแรกอาจจะชัดนิดนึงที่ส้มกับมะนาวอะค่ะ แต่ก็คือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างนุ่มนวลนะ มันไม่ได้แบบแหลม citrus จ๋าค่ะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปสัก 15 นาทีเนี่ย กลิ่นความเป็น citrus เนี่ยจะยิ่ง drop ลง เพราะว่าชาเขาจะเริ่มนำหน้า แต่ว่า citrus เนี่ยจะเบาๆหน่อยๆ เพิ่มมิติในให้กลิ่นนี้ให้ยิ่งดูสดใสสบาย รวมทั้งไอริสด้วยมันก็จะเป็นมิติเบาๆ ไม่ได้ชัดเจน บางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกเลยก็ได้ เพราะเขาเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเบามากๆเหมาะกับงานที่สุภาพ หรือว่าจะใช้ไปงานโศกเศร้าก็ยังได้นะคะ แต่นุ้ยสังเกตอย่างหนึ่งว่าเมื่อไหร่ที่นุ้ยสเปรย์เยอะเกินน่ะมันกลิ่นความเป็นเคมีมันจะชัดขึ้น คือถ้าเทียบกับอันเนี้ยนุ้ยบอกว่ามันก็มีความคลับคล้ายคลับคลากับ Silver Mountain Water ในความเป็นชาเหมือนกัน แต่เนี้ยพอดมแล้วมันจะรู้สึก relax แล้วก็ไม่เคมีแบบ White Tea ค่ะ แต่ว่า White Tea ก็คือต้องสเปรย์เยอะๆมากๆนะ ถึงจะได้ความรู้สึกถึงความเป็นเคมี ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ เหมาะกับคนที่ไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นฉุนใช้ในชีวิตประจำวันไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะไม่ได้สร้างความตื่นเต้นอะไร แต่นุ้ยคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบ นุ้ยก็ถือว่าก็เป็นกลิ่นที่โอเค บวกกับราคาที่แบบ ค่อนข้างถูกอะใช้ได้เพียงแต่ว่าสำหรับตัวนุ้ยนุ้ยคงไม่ซื้อเพราะว่าตัวนุ้ยเองนุ้ยก็มี Creed มันหอมกว่าอยู่แล้วอะเนื่องจาก White Tea มันไม่ได้หวือหวาอะไรมันก็ไม่ได้สร้างความตื่นเต้นให้นุ้ยนุ้ยก็เลยไม่อยากได้อะค่ะแต่สำหรับคนที่เริ่มต้นใช้น้ำหอมหรือแบบกำลังมองหากลิ่นชาดมง่ายๆสบายๆนุ้ยว่าก็อาจจะชอบกลิ่นนี้เขาเป็น EDT ก็จางค่อนข้างเร็วคือไม่ได้ฟุ้งกระจายแต่ติดผิวนะคะประมาณ4ชั่วโมงอะค่ะคือถ้าไม่ได้สังเกตดีๆอาจจะไม่ได้รู้ด้วยซ้ำไปว่ามีกลิ่นน้ำหอมอยู่อะค่ะ ชัดๆอยู่ได้ไม่เกินชั่วโมงนึงค่ะ ต่อจากนั้นก็คือเบาลงไปเรื่อยๆ และกลิ่นก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง คือถ้าสเปรย์ปุ๊บประมาณ 5 นาทีแล้วเรารู้สึกชอบก็ชอบกลิ่นก็จะเป็นแบบนั้นตลอดเวลาค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย